สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา แชร์เรื่องนะครับ บอลสดนะครับบอลสดหรือบอลไลฟ์สดนะครับว่าโกงได้หรือไม่นะครับ ก็ จะไม่ตอบนะครับว่าโกงได้หรือไม่นะครับก็คือว่า จะเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนะครับถ้าบอลคู่ใหญ่อ่ะบอลคู่ใหญ่เนี่ยมันก็ เวลามันก็จะค่อนข้างตรงนะครับแต่ บางคู่ก็ไม่ตรงนะครับก็คือว่า บอลไลฟ์สดก็คือบอลกำลังเล่นอยู่แล้วเปิดราคาให้เราแทงนะครับ ก็ มีบางคู่ที่ว่าเล่นไปแล้ว5นาทีนะครับเกินไป5นาทีแต่ว่าไอ้ราคาที่เปิดอยู่อ่ะเป็นนาทีอยู่ที่ ต่ำกว่า5นาทีก็คือว่าสมมติว่านาทีที่35ก็อยู่นาทีที่30คือว่าผลเนี่ยเว็บรู้ไปแล้วนะครับสำหรับบางคู่นะไม่ได้บอกว่าทุกคู่นะครับ คราวนี้ทำไมเว็บต้องทำอย่างนั้นนะฮะ คือว่า ถ้าไปกลับอ่ะ มันทั่วโลกอ่ะมัน จำนวนเงินมันค่อนข้างเยอะนะครับก็ เว็บพนันก็จะหาทุกวิถีทางนะครับที่จะทำนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าเคยโดนมากับตัวนะครับว่าเป็น อย่างไรนะครับ ก็คือนะครับ ถ้า สำหรับวันนี้ก็จะพูดเรื่องนะครับคู่เล็กๆนะครับบอลอย่าง ออสเตรเลียอย่างเงี้ย U21 U19 อย่างเงี้ยครับ ก็ มาเปิดให้เราแทง <laughs> มาเปิดให้เราแทงนะครับ อย่าง มันไม่ใช่ความบังเอิญอ่ะถ้าบังเอิญอ่ะ คนก็คิดว่าบังเอิญแต่จริงๆแล้วมันไม่บังเอิญนะครับ คือมันไม่บังเอิญแต่ คนคิดว่ามันบังเอิญนะครับ มันไม่ได้บังเอิญนะครับแต่คนคิดว่ามันบังเอิญนะครับคุณก็คิดว่ามันบังเอิญแต่มันไม่ได้บังเอิญนะครับ ก็คือว่านะครับ อย่างคู่เนี้ยนะครับ มัน แข่งไปแล้วนะครับ5นาทีหรือถึง10นาทีอ่ะคือว่าผลเนี่ยมันอย่างคู่เนี้ยยิงไปแล้วนะมีการยิงไปแล้วเนี่ย คุณไปกดสูงนะครับ ก็กดไม่ติดอ่ะ กดสูงอ่ะคุณกดไม่ได้ก็คือว่ากดปุ๊บ ราคาบอกว่า มีการเปลี่ยนแปลงราคานะครับไม่สามารถ ยอมรับได้นะครับก็คือว่าเบ็ดเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือว่าที่จริงก็คือว่าเว็บรู้ผลไปแล้วว่ามีการยิงไปแล้วนะครับ ก็คือให้เรากด ไม่ได้นะครับก็คือปิดเบ็ด แต่ถ้าคุณ อันนั้นอ่ะตอนนั้นนะถ้าคุณกดต่ำอ่ะอย่างมีการยิงแล้วคุณกดต่ำอ่ะ นะครับรีบยอมรับเลยนะครับ รีบยอมรับเลย ก็เท่ากับว่าเสียเลยไง เพราะมันยิงไปแล้วถ้าคุณกดต่ำอ่ะ คราวนี้มันเป็นความบังเอิญตรง ไอ้ตรงไหนรู้ไหม ก็คือว่า ส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นคู่เล็กถ้าคู่ใหญ่จะไม่ทำกันเพราะว่าทั่วโลกก็คือว่าเขาจะรู้กันแต่ว่าถ้าคู่เล็กอย่าง บางคู่เนี่ย เขมร U20 เขมร U19 อย่างเงี้ย แล้วอย่างประเทศอื่นมาแทงเงี้ยจะไปรู้ผลได้ไงใช่ไหม ก็ดูตามบางประเทศคือไม่มีผลด้วยดูผล ได้แค่หน้าเว็บอย่างเดียวนะครับหรือบางประเทศก็ดูผล ในเว็บไซต์นะครับผลนะครับซึ่งเว็บไซต์ <laughs> เว็บไซต์นะครับถ้าพูดถูกมันไม่ตลกนะครับ แกล้งพูดผิดนะครับถ้า บางเว็บไซต์นะครับ ก็ เป็นของเว็บพนันด้วยนะครับก็จะบอกไว้อย่าง นี้นะครับ ก็บางคู่ก็ผลจบไปแล้วนะครับถ้า มีการยิงขึ้นมานะครับคุณ กดสูงอย่างเงี้ย หรือคุณกดฝ่ายที่ยิงไปอ่ะก็ระบบก็จะบอกว่าราคาเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่ให้คุณกดอย่างคุณใส่ราคาไปคุณจะแทงคู่นี้ 5,000 แต่ว่า ระบบก็ ไม่ให้คุณแทงอ่ะขึ้นตัวเลขแกล้งตัวเลขผิดมั่งอะไรมั่งให้คุณใส่ไม่ได้นะครับ เรามาดู ทำไม ก็จะแชร์ว่าความบังเอิญนะครับก็คือว่า ไอ้ยูนะครับ เคยนะครับบอลกำลังไลฟ์อยู่ คือบอลไลฟ์คือบอลสดนะครับ ก็คือ ไอ ออสเตรเลีย U19 นะครับเอามาเปิดราคาให้เรานะครับแล้วคราวนี้ความบังเอิญมันอยู่ที่ว่านะครับ อาจารย์มีเพื่อนนะครับ มีเพื่อนอยู่ออสเตรเลียพอดีนะครับ แล้วก็ ไปดูกีฬาคู่นั้นพอดีนะครับ ก็เป็นเพื่อนกันทางใน Facebook ด้วยนะครับ ก็คืองั้น ลองไลฟ์มาดูสิว่าเป็นอย่างไรนะครับ มันพอดีเลยคู่นั้นน่ะ เขาก็ไอ้เพื่อนก็ไลฟ์มาให้ดูก็คือว่า ตอนนั้นมันอยู่ที่นาทีนะครับ 40 แต่เว็บอ่ะมาเปิดให้เราอยู่นาทีที่ 30 นะครับ ซึ่ง ที่เพื่อนอ่ะส่งให้มามันคือมีการยิงไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยรู้เลยว่า <laughs> ถ้าบอลคู่เล็กอ่ะบอลไลฟ์สดอ่ะนะครับ บางคู่อ่ะมัน ผลมันไปอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ก็คือผลมันแข่งไปแล้วประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ถ้าใครกดใน ที่ถูกอ่ะที่จะได้เงินก็กดไม่ติดมั่งอะไรมั่งนะครับ ส่วนถ้าใครกดในนาที ใน คู่นะครับ กดในที่จะต้องเสียเงินก็คือว่าเบ็ดระบบเบ็ดก็ยอมรับนะครับ ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับ ความตั้งใจนะครับ คือว่าได้กับเสียเนี่ยมันต่างกันเยอะนะ แล้วเรื่องอะไรต่อดี ที่เจอมาอีกกับบอลไลท์นะครับ แล้วก็มี2เครื่อง 2เครื่องอาจารย์ จะเป็นพวกไอ้กินโบนัสสำหรับพวกโบนัสไอ้ บางช่วงก็ จะกินโบนัสนะครับ โบนัสก็คือว่าแทงทั้งสองฝั่งก็ไอ้กดทั้งสองฝั่งเลย ไอ้ เครื่องนี้แทงทีมนี้อีกเครื่องหนึ่งแทงทีมนี้ กดทั้งสองฝั่งนะครับ ไอ้ฝั่ง <laughs> ที่ได้เงินกดไม่ติดกด ไม่ใช่กดไม่ติดคือไม่ยอมรับแต่ว่า อีกฝั่งที่เสียเงินยอมรับทั้งที่กดพร้อมกันอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือบอลไลท์นะ บอลไลท์ แล้วก็มีเรื่อง ก็คือนะครับ เพื่อนก็ส่งมาคือว่าเพื่อนที่ส่งวิดีโอมาตอนนั้นเนี่ย มันเป็นนาทีที่ คนละเรื่องกับที่เว็บเปิดให้เราเล่นน่ะ มันคนละ นาทีกัน คือเพื่อนเนี่ย ส่งมาให้เราดูเนี่ยมันเป็นนาทีล่วงหน้าไปแล้ว คืออันนี้คือความบังเอิญนะครับ ที่เพื่อน มีเพื่อนเป็นชาวออสเตรเลีย คือชาวต่างชาตินะครับ แล้วเว็บนะครับ เปิดคู่นั้นพอดีนะครับ เป็น U19 นะครับ ก็คือว่าทีนี้เราก็เลยรู้แล้วว่า ฟุตบอลไลท์นะครับ คู่เล็กๆนะครับ ก็คือว่า บางคู่นะครับ ผลมันล่วงหน้าไปแล้วนะครับ เราเอามาเปิดให้เรานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ แชร์แค่นี้นะครับ